อ่า
เอายังหนึ่งสองสาม
นี่ <laughs> ของจริง
Yeah, I think it is.
Alright, cool. Let's go.
My shot, I don't miss. It's too lit.
Beside me, 'cause I want ya, and I need ya, and I'm definitely always.
And I'm down for you always.
Alright, that's good, that's good.
Oh, okay, I'm a singer now. I'm a singer now.
เอาปรบมือดังให้ตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับคุณเมียจ๋า สวยเหลือเกินนะครับวันนี้ ไฟส่องมานี่ชัดเลยนะฮะ โอ้โหริ้วรอยตีนกาเพียบเลยนะครับเมียจ๋าหยอกเมียนะฮะเชิญครับเชิญครับนะครับ
อะไรนะ
พูดอะไรอ่ะลูก
คุณพ่อไปกินเหล้า
ไม่ใช่แล้วล่ะ
ได้ยินว่าอะไรคะเมื่อกี้
โอเค
ไปแล้วก็ลองทายว่าที่กินอยู่นั้นคืออะไร ทุกคนพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว
To be honest, I, I never tried this insect in my videos. I never tried.
กอล์ฟมาเยือนหรือว่ากอล์ฟ was here ค่ะ ภาพแล้วเริ่มมา
ใช่
create content ได้ยังไงคะ
จริงๆเราเราเริ่มทำคอนเทนต์พร้อมกับการถ่ายรูปเนี่ย
ใกล้ไป
เปียกนะเนี่ยลอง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 อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะชึบอ่ะนี่คือ before แต่ว่าเราจะเอารูปเท่าเดิมประมาณนี้นะเห็นครึ่งตัวเห็นหัวอะไรเงี้ยคือตัวเราอาจจะเท่าใกล้เคียงเดิมเลยนะแต่ว่า background จะ clean ขึ้นอะไรเงี้ย มันแล้วก็แล้วก็หน้าก็จะไม่ได้ผิดสัดส่วนมากๆนะเพราะเราเราจ่อใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราจ่อใกล้ๆอย่างเงี้ย
นี่ไงฉันถึงได้เขาถ่ายไง นางเจาะลึกมาก
คือเลนเลนเลนเริ่มต้องเปลี่ยนเป็นเลนระยะไกลแล้วถ่ายระยะอันเอา เนี่ยจะจะสวยกว่า
หน้าหวานนะชอบ
เนี่ยเห็นปะ
หน้าหวานหน้าหวาน
สัดส่วนหน้าก็จะดีกว่า พยายามระวังเลนส์ ultra wide ในการถ่ายรูปเราพยายามได้เลยได้เลย
ได้เลยจ้ะตามสบายเลยนะคะ ได้เลย
อันนี้อันนี้คือฉีกทุกมิติการถ่ายเซลฟี่เลยนะ เอาเอาอย่างนี้เลยเหรอ
กฎข้อที่สองนะคะ หลังจากที่ข้อที่หนึ่งเราพูดไปแล้วว่ามีเพื่อนไหนผลักมันไปข้างหน้าเราอยู่ข้างหลังกฎข้อที่สองก็คือตรงไหนมีบันไดขึ้น step ไปเลยค่ะ
อันนี้คือขึ้นเวทีเลย ผมกลายเป็นคนเตี้ยขึ้นมาทันทีแล้วตอนนี้ นะเราพยายาม ถ้าเราถ้าเราเป็นคนคุมกล้องอยู่อะ นี่เอาเขาอื่นไว้มุมเลย แล้วเราก็จะของกว่า
ชิง เอฟเฟก
เพราะว่าเพราะว่าขอบขอบของภาพอะจะถูกยืดค่อนข้างเยอะ เวลาถ่ายอะไรเงี้ยพวกขอบพวกนี้ต้องระวังนะจะจะแบบมีผลนะยืดหัวยืดอะไรเงี้ยต้องระวังขอบภาพ
โอเคค่ะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมไปถามเขาได้นะคะที่ Facebook ของเขา ถ้าอะไรเขาตอบไม่ได้เขาก็จะไม่ตอบคุณค่ะ
ยืนเรียงกันเลยนะ มันเป็นเทคนิคที่มันมากเวลาถ่ายรูปหมู่
มันมากเลยเหรอ
ใช่
แล้วใครถ่ายอ่ะ
มีคนหนึงเสียสละถ่ายก็ได้
ไม่ฉันไม่ใช่คนนั้น
ปึ๊บอ่ะน้อง
ใครเดินใครเดินใครเดิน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 
ใกล้ๆไหม
แล้วไงต่อ
เราก็กดหยุด เราก็จะได้น้องเขามีฝาแฝดใช่ไหม
โอ้ ทำไมเสียงปรบมือเหมือนจะปรบแต่ไม่ปรบ
ลังเลอยู่
เพลงต่อไปนะคะ ถ้าเกิดใครช่วยส้มร้องได้ก็ ฝากด้วยนะคะ ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว โอ้ ฉันรอคอยวัน ให้เธอย้อนกลับมา